ข่าวดีมาแล้วนั่นเองนะ เนื่องจากว่าเราอาจจะได้ทั้งตัว A และตัว B เลย อันนี้บอกก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่ต้องการจะสุ่มกราฟคำแนะนำรอ รอเท่านั้นเลย เพราะอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะมาโดยเฉลี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เดือนหนึ่งเนาะ ดังนั้นหมายความว่ามันจะข้ามตัวได้เลย เอาละทีนี้เรามาคุยว่าตัวกราฟเป็นอะไรยังไงเพิ่มเติม จากที่สรุปไปเมื่อวานนะครับ คือสรุปเมื่อวานคือเป๊ะหมดละ ไม่มีอะไรนะ แต่มีเพิ่มก็คือว่าตัวละครไหนก็ตามที่แบบเลือดเลือดเหลือหนึ่งอ่ะ ที่ที่เอ่อที่มันไม่ตายอะครับ มันจะตายเมื่อเราใช้ skill ครับ เช่นเราใช้ skill สองโดนปึ้งแล้วตายเลย แต่ส่วนใหญ่ก็จบด้วย skill อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยเห็นปะชัดเจนเลย ชัดเจนเลย มีเพิ่มแค่นั้นเลยครับ แล้วก็มีในส่วนของพวกเอ่อเป็นไอ้พวกกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์อะไรเงี้ย แต่แค่ skill หนึ่งเท่านั้นนะ skill สองไม่นับนะครับ แต่คุณดูที่มีเพิ่มคือ ยี่สิบสอง วิเมื่อวานบอกละ ถ้าใส่ Baroque Works จะเหลือแค่ สิบห้า ประเด็นเลยก็คือว่าผมนึกว่า Galaxy Impact จะมี cooldown ไม่มี ยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณ skill ตรงเนี้ยโดนศัตรูสองตัว มันไม่เพิ่มเกรดสองนะ มันเพิ่มสี่ ชัดเจนนะ แล้วหากคุณใช้ skill หนึ่งได้อีกหนึ่งที ตรงเนี้ย Galaxy Impact มาเลยนะ คือมาทันทีเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ คือแม่งไม่มี cooldown มึงบ้าแล้ว มึงอืมมึงเวอร์อะแล้วดูดิ skill หนึ่งพันไม่สนลดความเสียหายคือ <laughs> คุณนึกภาพสภาพว่าไคโดกระโดดลงหัว นั่นแหละ นั่นแหละสภาพนั้นเลย แต่มันต่างกันตรงที่ว่ากราฟอ่ะมันมีเพิ่มโจมตี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไคโดวิ่งไม่มี ชัดเจนป่ะ คือมันเหมือนคุณโดนไคโดวิ่งทุบหัว เหมือนเลย แต่ไคโดวิ่งมันไม่มีเพิ่มโจมตีไง เออ แค่นั้นเลย คือแบบ เฮ้ย กูเหนื่อย เป็น meta ของมันอ่ะ เออ ไม่มีอะไรต้องพูดมากละ แต่ก่อนที่จะสุ่มนะครับ เดี๋ยวพอดีว่า ผมอยากบอกเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือว่าในส่วนของกราฟอ่ะ เหรียญอ่ะ มันไม่ดี เล่น main อ่ะดีมากๆ แล้วก็ที่เหลือนะอยากให้เพื่อนๆรอในดูตัว B ก่อนว่าเออ มันเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า เพราะว่าตู้มันออกยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เป็นประมาณนี้ แล้วก็ทุกวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวมันจะสุ่มฟรีได้อยู่ละ เผื่อดวงดีแล้วกันจะไม่น่าได้ว่ะ แล้วก็ตัวกราฟการันตีทั้งหมดอยู่ที่ สามพันสองร้อย เพชรนะครับ โดยเราเราจะต้องแบ่งก่อน ถ้าหากจะเอาสองเด้ง ต้องมี สี่พัน เพชร ย้ำต้องมี สี่พัน เพชรนะ และถ้าใครแบบจะเอาเลยเนี่ยมันต้อง สามพันสองร้อย เท่านั้นอ่ะ สามพันสองร้อย แบบสุ่มตู้กราฟเท่านั้นเลยอ่ะ ส่วนเศษเนี่ยเราจะได้ตรงนี้ประมาณ สิบหก รอบ สิบหก รอบคูณสิบก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เศษนะครับ อันนี้คือสมมุติการันตีนะ อ่ะ คุณก็จะได้ตัว หนึ่ง ตัว พร้อมกับตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ เศษ ที่เหลือก็ไปยัดเศษอีกสักสองร้อยสี่สิบ คุณก็จะได้เวลแปดสิบ เลย โดยทันทีนะครับ อ่ะ จบในส่วนนี้แล้วนะ จบในส่วนของการ์ดแล้วนะ เคลียร์เรียบร้อย ผมขอข้ามเลยนะ ในส่วนของเหรียญ เอ่อ อีเวนต์นั่นเอง ซึ่งรอบนี้มันช้าหน่อยนะ เพราะว่าเซิร์ฟคนคนเข้าเยอะเนาะ เอ่อ ในส่วนของพวกกลุ่มซอสทั้งหลายครับ เหรียญน่ะ มันมันแค่สามแท็ก ดังนั้นผมเลยอยากบอกว่าพวกกลุ่มกราฟพวกกองทัพเรือพวกอะไรพวกนี้ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย ส่วนใหญ่เหรียญมันไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าเป็นไปได้อะมองข้ามไปเลย เราไม่มีอะไรต้องมองในจุดจุดนี้นะ ข้ามได้ทั้งหมดเลยครับ เหรียญกราฟก็ตามเหรียญอีเวนต์ก็ตามทุกอย่างห่วยหมด เพราะมันแค่ สามแท็ก เคลียร์นะ และก่อนหน้านั้นเนี่ยอยากบอกเพิ่มอีกนิดหน่อยก็คือว่าผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับตัวละคร หนวดดำไปแล้วว่าเอ้ยทำไมจะต้องสุ่มหนวดดำนะ เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ ก็ลงให้วันนี้แหละช่วงสองทุ่มเนาะก็ทำไมจะต้องหนวดดำเนี่ยเพราะว่ามันย่น skill หนึ่งกับ skill สอง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเออไอ้กราฟมันเล่นได้อะได้แหละ แต่กราฟเล่นไม่ได้อย่างน้อยก็เป็น sup ได้เนาะแต่หนวดดำอะสมมติถ้าเล่นไม่ได้อะเหรียญมึงใช้ได้ sup ก็เล่นได้ด้วย และเป็นเหรียญเซตใหม่ของสายโล่ด้วย ครบครบโคตรๆนะครับ ก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันอยากสรุปกันแค่ว่าเป็นไม่ได้ รอตัว B และค่อยว่ากันสำหรับตอนนี้กราฟมันโนหนึ่งไม่มีอะไรต้องถามใครอดใจไม่ไหว ก็คือว่าจะสุ่มก็สุ่มแล้วกัน แต่ผมอยากแนะนำว่าถ้าใครจะสุ่ม rate ที่ผมเคยเล่นมาคือ พันห้าร้อย ถึง พันแปดร้อย มันจะออกให้ถ้าไม่ถึงอย่าอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกัน